ใช้คำพูดบ้างเรื่องบุคลิกภาพที่มันจะต้องแบบโอ้โหแน่นต้องแบบเคร่งขรึมต้องเกรงขามอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อ
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
และบนเวทีตอนนี้ครับคือเหล่านักแสดงนำของช.พ.1สมรภูมิคืนชีพครับ ผู้กำกับรอสักครู่นะครับ เดี๋ยว มาแล้วขอเสียงให้กับพี่โขหน่อยครับ เสียงอย่าเบาไล่ไปเรื่อยๆมา
ท่านผู้มีเกียรติครับผู้กำกับภาพยนตร์ช.พ.1สมรภูมิคืนชีพก้องเกียรติโขมสิริครับผม คุณละเมิดอะไรผมคุณมาตีก้นผมคุณละเมิดผม
พี่แฟรงค์เล่นด้วยใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่ได้เล่นฮะส่งมาได้ใช่ไหมส่งมาได้ใช่ไหม
ส่งมาได้
ส่งได้จริงโอ
ยิ่งนั่ง้คู่พี่ฟ้านี่คืออันนี้หน่วยไหนครับผม อ่ะมีประเด็นหนึ่งฮะผมเข้าก่อนเลยเพราะว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ตผมเห็นเยอะเลย spoil ปะเนี่ยเอาอัดโชว์อัดว่าเป็นซอมบี้พี่โขม spoil หนังตัวเองก่อนกำหนดปะเนี่ย ช่วยแชร์หน่อยครับ
spoil ไหมพี่โขม
น้ำว่า spoil ไหม
ตอบอยากตอบ
คนเล่นบอกเองเลยฮะ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันอย่างที่พี่โขมบอกเป็นหนังซอมบี้แต่ที่เราเห็นว่าปล่อยว่าตัวของหมอกเนี่ยเป็นซอมบี้เพราะจริงๆเราพยายามที่จะ เล่าในมุมที่แตกต่างออกไปคือการ dig into การเป็นซอมบี้อะครับหมายถึงว่าปกติเราจะเห็นหนังซอมบี้ที่เป็นคนสู้กับซอมบี้หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่อันนี้คือเราจะเล่ามุมมองของมนุษย์ ที่ transform ไปเป็นซอมบี้มันคือช่วงเปลี่ยนผ่านตรงนี้แล้วก็ซอมบี้ของเรื่องนี้คือมันเป็นซอมบี้ที่มันมีความรู้สึกนึกคิด
ยังเหลือความเป็นมนุษย์อยู่
ใช่
อ๋อ
ที่เขาต้องเรียนรู้ยอมรับกับมันไปนะครับ
ตอนตัวอย่างไม่ spoil หรอก ตอนอัดตอบตอน spoil แล้ว
อีกแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็ทนไม่ได้เหรอ
เอ้ย ไม่ยิ่งน่าสนใจจริงๆพอมีประเด็นนี้น่าสนใจ
ครับ
เพราะพี่โขมกำลังจะพาหนังซอมบี้ไปสู่มุมมองใหม่ๆระทึก
อันนี้เป็นความตั้งใจอันนี้ความตั้งใจแต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ครับผม
เดี๋ยวมันจะ spoil กันไปมากกว่านี้นะฮะ
แล้วอัดนะครับ ค้นหาวิธีการ
คือจริงมันก็ใช้เวลาในการหาร่วมกันเยอะมากทั้งการเวิร์กช็อปกับพี่เจส acting coach แล้วก็กับเด็กๆทุกคนผมว่ามันคือการหา energy ของการเป็นซอมบี้การ transform ตัวเรา มันก็มีเรื่องของการฝึกด้านของ physical เยอะการหา movement ให้เจอการหาเสียงเราก็มีพี่คารินมาช่วยแบบ work เรื่อง voice แล้วก็เหมือนพี่โขมเขาอยากให้ซอมบี้ทุกตัวที่ในเรื่องเนี้ยมันไม่เหมือนกันทุกคนมีความเป็นตัวเอง
ซอมบี้ unique ซอมบี้ unique
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เหมือนไปฮาราจูกุอะไรเงี้ยนะฮะแต่ซอมบี้จะไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
นั่นแหละครับมันก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆผสมกับการต้องหา stage level ของการพัฒนา
การ
แต่งหน้านี่ก็จัดเลยก็โห
ของตัวละครไปด้วยในเวลาเดียวกัน โอ้สุดๆครับ <laughs> เอฟเฟกต์ทั้ง
เดี๋ยว
จริงๆจริงๆแถวหลังนี่คือหลายคนจำไม่ได้นะครับเทียบกับบนปกในตัวอย่าง
ใช่ใช่ เดี๋ยวก็ถามหมดผมขออนุญาตสรุปว่าทำไมต้องเป็นซอมบี้ unique มันมีเหตุและผลแต่ว่าคุยกับคนอื่นก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
อย่าลืมนะอย่าลืมนะเดี๋ยวยกมือนะ
อย่า
โอเคโอเคพี่เริ่มต้นเรื่องนี้
ครับก็จริงๆมีทาตัวให้เป็นตัวคลังขึ้นครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าพอเราต้องเป็นเราเป็นทหารนะที่เราไปอยู่แล้วเรามันต้องเจอใดๆอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องของผิวแล้วก็เรื่องของความแบบดุดันเรื่องของความแบบ ซึ่งถ้าหมายถึงเราพูดถึง character เนี่ยผมส่วนตัวรู้สึกว่ามันจะมีความเรื่องต่างของความแบบการใช้คำพูดบ้างเรื่องบุคลิกภาพที่มันจะต้องแบบโอ้โหแน่นต้องแบบเคร่งขรึมต้องเกรงขามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่ออยู่ในภาวะสงคราม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าพวกแบบคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยพอบทเขามาแข็งแรงมากๆอยู่แล้วครับมันก็เลยจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการแบบศึกษาเท่าไหร่นะเรายิ่งเราคือเราก็รู้มาว่าทหารนะยุคที่แล้วกับยุคนี้การใช้คำพูดก็คล้ายๆกันมันก็เลยจะไม่ได้ต่างมาก
ครับผมซิดนีย์ครับซิดนีย์เรื่องนี้ได้เลอะหน้าประสบการณ์เขาด้วยไหมครับเลอะเทอะด้วยประสบการณ์ใช่ไหม
spoil ไม่ได้เหมือนกันค่ะ
เอ้ ย
แต่ว่าเรารับบทเป็นพยาบาลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะรับบทเป็นพยาบาล
แต่ไม่ใช่พยาบาลทั่วไปเป็นพยาบาลในสนามรบ
ใช่ค่ะมันก็จะมี emotional ที่แตกต่างกันหรือบุคลิกที่แตกต่างจากพยาบาลทั่วไปที่ทำงานโรงพยาบาล
นั่นแปลว่าในฉากเราก็ต้องเจอกับซากศพคนเจ็บเลือดสาดเต็มไปหมดรอบตัว
ใช่ค่ะ
อยากให้พูดถึงงาน Special Effect งานเบื้องหลังนะ
จริงๆ Special Effect เรื่องนี้เหมือนจริงมากมันทุ่มทุนมากๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นใน part ของซอมบี้แล้วก็ โหบรรยากาศรอบข้างมันช่วย support นักแสดงด้วยทางด้าน อารมณ์ environment อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆสมจริงมากค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนรอดู
ถ้าพูดถึงความสมจริงในภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นทหารใช่ไหมเป็นอะไรยุวทหารกันใช่ไหม
ครับ พี่กำลังจะขายเพื่อนตัวเองใช่ไหม
ขายเพื่อนขายเพื่อนหน่อยนี่เรามีครูฝึกเป็นอดีตทหารตัวจริงพี่ฟ้าเองนี่
สวัสดีครับ
แล้วเป็นยังไงเอาประสบโอ้โหเฮ้ยอาจารย์ครับ
บอสเดี๋ยว
อาจารย์ก็จะพูดนักเรียนก็ให้
ผมก็จะเล่นเลยนะ
กำลังใจเลยสู้ๆเขาอาจารย์
ฝึกเป็นจ่าครับเป็นจ่า
เป็นยังไงบ้างได้ใช้ความ ตอนแรกเป็นทหารเหล่าไหนมาเล่าผมฟัง
จริงๆเนี่ย เป็นทหารอากาศเป็นนักบินครับเป็นนักบินเป็นอากาศแล้วก็แต่ว่าตอนที่เป็นเรียนโรงเรียนในเรืออากาศเนี่ยผมก็ได้รับการฝึกแบบทหารอยู่แล้วเขาเรียกว่าท่าฝึกเบื้องต้นของทหารนะครับแล้วพอเนี้ยผมให้รับบทเรื่องนี้เป็นครูฝึกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเวลาเราได้แสดงออกไปเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นมันเป็นตัวเองเลยเนี่ยมันเป็นตัวเองเลย
มันแบบใช้ประสบการณ์ที่เราเรียนตอนที่เราฝึกเป็นทหารมาเอามาฝึกน้องจริงๆ
ใช่ครับแล้ว ฝึกจริงๆแล้วความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆของเรื่องนี้คือเวลาผมฝึกน้องเนี่ยข้างหลังเนี่ย ผมรู้สึกจริงๆว่าเขาเป็นลูกศิษย์ผม
แล้วพี่ได้เขาได้ถามเขาไหมว่าเขารู้สึกเป็นทหารไหมพี่ได้ถามเขาไหม
ด้านหลังช่วยตอบนะครับ
ถามมันทำไมนะครับ
ถามมันทำไมเดี๋ยวมันตอบใช่ไหม
มันตอบ
เดี๋ยวมันตอบอ๋อ
เนี่ยผมอยากแนะนำผู้กองผม
แล้วผู้กองไหน
ศัพท์ทหารเรียกว่าโคตรฝืด
โคตรฝืด
คืออะไรครับ
เข้มมากวินัยดีมากหัวเราะก็ไม่ได้ยิ้มก็ไม่ได้
อ๋อพี่อยากรับบทเป็นอะไรนะฮะ
ครับ เป็นหัวหน้าเป็นผู้กองครับ
เป็นผู้กองอ๋อตัวฝืดตัวฝืด
ใช่ ตัวฝืด
ตัวฝืดอ๋อเวลา
ศัพท์อะไรไม่รู้
สับทหาร
อ๋อศัพท์ทหาร
สับทหารถ้าเจอครูฝึกคนไหนที่แบบโอ้โห ทำโทษอยู่นั่นแหละเรียกว่าตัวฝืดมันจะผ่านไปยากเหลือเกิน
อ๋อตัวตึงตัวตึง
นี่ ตัวฝืด
ตึงอะไร
อ่ะใช่ มาเรื่องตัวตึง
ผมช่วยแปลให้เขา
เป็นไงกับบทบาทเรื่องนี้
ก็ดีครับเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ทำให้ผม ให้ปรับเปลี่ยนให้มันไกลจากตัวเองมากขึ้นนะครับแต่ว่า โชคดีที่เคยได้รับบทเป็นคนในเครื่องแบบมาบ้างอยู่แล้วประกอบกับคำแนะนำจากทหารตัวจริงอย่างพี่ฟ้าด้วยก็เลยจริงๆทุกคนในกองได้คำแนะนำจากทหารจากพี่ฟ้าไปหมดครับอย่างเวลาเช่นคำศัพท์ต่างๆหรือรหัสวิทยุเวลาการวอเรียกกันอะไรเงี้ยครับพี่ฟ้าจะคอยแนะนำทุกคนเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆแต่ที่ไม่ดีก็มีนะฮะ
เดี๋ยวนะนนท์นะนนท์นะครูฝึกคนนี้ฝืนนะฮะหรือว่า ลื่นปื๊ดคนนี้เขาวินัยเขาแค่ไหน
อ๋อลื่นปืนครับผม
ลื่นในหมด
ครูฝึกเหงื่อแตกเลยเมื่อกี้
โอ้เปียกเหงื่อ
มือเขย่าเลยทีเดียวนี่ก็เป็นอยู่นี้
ซอมบี้ unique คือหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วมันพูดว่า เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย จริงประเด็นของหนังเรื่องนี้จริงมันพูดเรื่องเป็นคือมันเป็นเรื่องของยุวชนทหารยุวชนก็คือวัยรุ่นนะ วัยรุ่นที่ต้องไปเป็นทหารเป็นทหารไม่เท่าไหร่เป็นซอมบี้ เหนื่อย
อุปสรรคเยอะ
ใช่มันเหนื่อยเพราะฉะนั้น ไอ้ อยู่ดีๆคือเรารู้สึกว่า target ที่เราสื่อสารอยู่มันคือวัยรุ่น
ครับ
มันคือวัยรุ่นเพราะฉะนั้น การที่ทำให้ซอมบี้แต่ละตัวมันมี unique ของมันเนี่ยมันคือ character คือเราเชื่อมั่นว่า บางทีวัยรุ่นก็เหมือนซอมบี้ มันก็เหมือนซอมบี้บางทีมันก็ไม่ถูกใจ หลายๆคนนัก บางทีบางสายตาก็มองว่าพวกเขา คือซอมบี้ เพราะฉะนั้น แต่พวกเขาไม่เหมือนกัน คุณจะเหมารวมว่าพวกเขากัดกินเละเทะเลอะเทอะ เหมือนกันแต่สำหรับผมพวกเขาไม่เหมือนกันพวกเขามี character มีจิตใจมีที่มาที่ไปที่ต่างกันมีเหตุมีผลมีบางคนรอดบางคนไม่รอดบางคนดีบางคนไม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมซอมบี้มันจึงต้องมี unique ทั้ง12ตัว15ตัวกี่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ในเรื่องนี้ทุกคนมันจึงต้องมี character และมันก็เกี่ยวเนื่องกับการแสดงที่ทุกคนไม่ใช่มานั่งทำหน้าบิดหน้าเบี้ยวแล้วก็เล่นหนังเรื่องนี้ได้
มันต้องมีมิติทับซ้อนมาก
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ สนุกดีว่ะชอบครับ
ใครอยากดูซอมบี้อยู่
คุณครับรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้จะได้ชมผลงานเรื่องนี้แล้ว
อ๋อตื่นเต้นมากครับเอ้ยไม่ใช่ผมมันไม่ตื่นเต้นผมได้ดูแล้ว
ดูไปแล้ว
แต่
ใช่ใช่ใช่
ว่าคนไทยจะได้
แต่ใช่ผมมาตื่นเต้นแทนทุกคนมากเลยที่จะได้ชมหนังซอมบี้เรื่องแรกเรื่องแรกๆของไทยเลยครับผม
ชม ถ้าไม่ให้ spoil แต่ช่วยบอกท่านผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะได้เจออะไรบ้างในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าครับ
ครับอัดครับ
เอาลง
เอาพอเจอกันที่ยากส่งให้เพื่อนเลยส่งให้น้องเลย
เขาแชร์บทเป็นพี่น้อง
รัก กันมากอะรักกันมากรักกันมากรักกันมาก
รักกัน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  ไปครับน้องชาย
น้องชาย
ซิดนีย์ ไม่ครับก็จริงๆสิ่งที่ทุกคนจะได้ชมผมว่ามันคงเป็นความสนุกแหละอย่างแรกคือความสนุกความตื่นเต้นความสยองที่จะได้เจอในภาพยนตร์เรื่องนี้ คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะตอนดูเราก็มีหลายความรู้สึกมากตอนที่แบบเราอยู่ในโรงภาพยนตร์คือเอาจริงผมให้ซิดนีย์ตอบต่อจากนี้แล้วกันแต่ผมแค่บอกว่าผมตื่นเต้นที่จะได้ฟัง feedback ตอนที่ทุกคนดูหนังเรื่องนี้หรือว่าดู react ทุกคนตอนที่กำลังดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันผมว่าสิ่งเนี้ยผมตื่นเต้นมาก
คุณพูดเหมือนมันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง
เดี๋ยวผมพูดไปเดี๋ยวผม spoil อีก
อุ้ย ผมตื่นเต้นขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้
จริงๆ หนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความน่ากลัวหรือความเป็น horror ซอมบี้อย่างเดียว แต่หนังเรื่องนี้มันรวมไปด้วยมิตรภาพ ความรัก มันมีอีกหลากหลายมุมมองที่อยากให้ทุกคนได้เข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆค่ะ
สุดท้ายผมขอถามพี่โขมครับพี่โขมครับพี่โขมอยู่ในเส้นทางหนังสายเฮ้ยฮัลโหล อยู่ที่ดีลอยใส่อยู่ที่ลอยใส่เฉยอ๋อหูฟังอยู่นะ
เขาเมินนะเขาเมิน
รอดูอยู่นะ อยู่ที่ลอยใส่งงสิ อยู่ในสายสยองขวัญมานานนี่เป็นเรื่องแรกที่กลับมาทำอีกครั้งในรอบเกือบ20 ปีก็ว่าได้นะ
ใช่ใช่นะ
รู้สึกยังไงบ้างในค่ำคืนนี้แล้วคุณผู้ชมจะได้ชมอะไรบ้าง
คือจริงๆ อันนี้คือส่วนที่เราเห็นบนเวที นี่มีส่วนข้างล่างอีกยังมีแก๊งข้างล่างผมขออนุญาตทีมนักแสดงผมขอ อีก
ยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นครับทีเซอร์
ผมอยากขอบคุณนะครับ คือมัน อย่างที่ผมบอกว่า เราอยู่ในพื้นที่จำกัดเราอยู่ใน ทัศนะที่จำกัดเฮ้ยมันจะเกิดขึ้นได้เหรอหนังไทยที่มันเป็นซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามช่วยกันแล้วเราเชื่อกันเหลือเกินว่าเราจะเดินข้ามบั๊กนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้นถามว่ารู้สึกยังไง Enjoy the show ครับอันนี้คือ ผมรู้สึกว่า ไม่มีคำสรรพคุณอะไรมาโพธนาแล้ว ทั้งหมดมันทำกันมันทำงานของมันมาตามความของมันแล้ว ผมอยากให้ทุกคนสนุกกับมันที่สุด enjoy กับมันที่สุดและถ้าเป็นไปได้คุณชอบมัน แชร์มันฮะชวนคนมาดูหนังเราเยอะๆนะฮะมันจะเป็นกำลังใจกับพวกเราเยอะๆจริงๆขอบคุณครับ
ก้องเกียรติ ขมสนิม ช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพ 1 สิงหาคมนี้ครับผม
ครับผมนี่ขอบคุณบรรดานักแสดงและผู้กำกับทุกท่านนะขอบคุณมากครับ
ครับ
มาเรามาทำ
ตรงนี้ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
ถ่ายรูปกันก่อนนะฮะถ่ายรูปกันก่อนสักครู่หนึ่ง
ผม คุณหลินมัชนน คุณหลิวอัศนัยและคุณบู นี่คือทีมงานเบื้องหน้าและเบื้องหลังของช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพ ใครดูหนังจบแล้ววันนี้ฝากบอกต่อมาด้วยนะว่าคุณรู้สึกยังไง การันตีด้วยเสียงวิจารณ์ที่ดีเยี่ยมจาก New York Asian Film Festival ครับ
นักวิจารณ์เขาว่ายังไงกันบ้างน้องช้าง
โอ้ก็ชมทั้งในด้านของดราม่า
อ๋อ
ที่มีมิติ หรือว่าจะเป็นความสยดสยองที่มีอะไรเซอร์ไพรส์
อ๋อ มันแตกต่างจากรสชาติที่เราเคยได้สัมผัสมา
ใช่ครับผม ไม่บ่อยฮะที่เราจะได้ดูหนังซอมบี้ในไทย
สุดท้ายครับ FA Media นะบริษัท Black Dragon Entertainment และบริษัทก็เกิดโปรดักชั่นนะที่ร่วมมือสร้างสรรค์ภาพยนตร์ดีๆในวันนี้นะฮะ
พี่แฟงเร็วกว่านี้ครับปวดขาครับด้านหน้าครับ
ขอบคุณทุกท่านบนเวทีครับขอบคุณครับ Enjoy the show ครับ
ครับและนี่คือผู้กำกับนักแสดงจากช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพ 1 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ขออีกช็อตหนึ่งนะฮะช็อตไหนจ้า
สักครู่นะครับทุกคนครับ
อ๋อนักแสดง
นักแสดงครับ
เดี๋ยวขอยุวชนทหารถ่ายภาพร่วมกันก่อนที่ระลึกนะครับ
ขอรวมภาพยุวชนนะ
รวมภาพนักแสดงเลย อ่าฮะนนกุลและอ่านด้วยนะเชิญครับเชิญครับนักแสดงทุกท่านเลยเชิญ ครับเชิญครับเป็นบรรดายุวชนทหารนะฮะ โอเค เชิญครับเชิญครับ
ขอรวมกองทัพอีกสักรอบหนึ่งครับ
อีกสักรอบอีกสักรอบฮะ เอาแบบหนังสือรุ่นนะฮะหนังสือรุ่นฮะ
รับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้
ช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพนะฮะดูกันได้เต็มๆนะเริ่ม1 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วไทยฮะซึ่งคุณสามารถติดตามรายละเอียดของภาพยนตร์ได้ทางช่องทาง Facebook Black Dragon Entertainment ครับ
เดี๋ยวหลังจากการถ่ายรูปบนเวทีจบลงนะครับ ทุกคนสามารถพบกับทีมผู้บริหาร partner สปอนเซอร์รวมถึงผู้กำกับภาพยนตร์และนักแสดงของช.พ.1 สมรภูมิคืนชีพได้ที่backdrop บริเวณหน้างานนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผมและ